สวัสดีครับ 378 วันสงครามยูเครนท่ามกลางความก้าวร้าวของทหารแวกเนอร์ที่งัดข้อกับกองทัพรัสเซียนะครับจริงๆความขัดแย้งมีมานานแล้วตั้งแต่ที่รัสเซียเนี่ยปลดผบ.คนแรกในช่วงต้นของสงครามข้อหาไม่เก่งยุทธวิธีนี้ไม่ได้จนต้องพ่ายแพ้ที่กรุงเคียฟและก็เมืองคาคีฟและทหารที่ถอยออกไปนะครับก็ไปบุกทางภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งก็เป็นพื้นที่ดูแลของแวกเนอร์นี่อยู่แล้วมันก็ปีนเกลียวกันไม่ใช่เรื่องแปลกทหารในราชการเนี่ยก็อยากสร้างผลงานแก้ตัวทหารรับจ้างก็หวงผลงานเพราะว่าเป็นผู้บุกเบิกมาตั้งแต่ตอนแรกไม่อยากแบ่งผลงานกับใครนะครับแต่ว่าข้อเสียเปรียบของแวกเนอร์คือต้องพึ่งพาอาวุธจากกองทัพรัสเซียทำให้แวกเนอร์นี่หัวเสียมากเมื่อรัสเซียเนี่ยส่งอาวุธไม่ได้ดั่งใจนะครับถามว่าปูตินเนี่ยจะสั่งเก็บผู้นำแวกเนอร์ไหมก็คงไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่ากำลังของแวกเนอร์อยู่ในหลายประเทศและปูตินเนี่ยหวังเอาแวกเนอร์มาคานอำนาจกับกองทัพรัสเซียนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของการเมืองการปกครองที่ต้องสร้างสองขั้วไว้คานอำนาจกันก็เพื่อผลประโยชน์ของผู้นำนะครับปูตินก็ต้องมีวิธีควบคุมไม่ถึงขั้นกำจัดถ้าไม่จำเป็นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้วันที่ 378 ของสงครามยูเครนแวกเนอร์ได้เข้าควบคุมพื้นที่ทางด้านตะวันออกของเมืองบาร์กมุตโดยสมบูรณ์แล้วอันนี้ต้องย้ำว่าพื้นที่ทางภาคตะวันออกนะครับไม่ใช่ยึดเมืองบาร์กมุตได้แล้วทางด้านยูเครนบอกว่ารัสเซียพยายามโจมตีถึง 30 ครั้งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือห่างจากเมืองบาร์กมุตเนี่ย20 กิโลเมตรแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับทางด้านผู้เชี่ยวชาญทางการทหารกล่าวว่ารัสเซียสูญเสียในเมืองบาร์กมุตเนี่ยมากกว่ายูเครนเป็น 5-8 เท่าประธานาธิบดีของยูเครนกล่าวว่าจะปกป้องเมืองบาร์กมุตนี้ต่อไปซึ่งเอาจริงก็ไม่ง่ายที่รัสเซียจะยึดบาร์กมุตได้มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยเสียทหารมากกว่า 30,000 นายแล้วในเมืองบาร์กมุตนะครับแต่ว่ารัสเซียก็มีโอกาสยึดเมืองบาร์กมุตได้หากว่ายูเครนเนี่ยตัดสินใจถอนกำลังและถ้ารัสเซียยึดเมืองบาร์กมุตได้ก็จะเป็นชัยชนะครั้งแรกในรอบ 6 เดือนซึ่งมันสำคัญมากดังนั้นเราจึงเห็นแวกเนอร์ในทุ่มแบบเต็มที่เสียหายไม่ว่าเสียหน้านี่ไม่ได้นะครับ สงครามยูเครนนะครับมาถึงวันนี้แอดมินเชื่อว่าผู้ชมหลายคนเนี่ยจะเข้าใจรูปแบบการเมืองโลกได้มากขึ้นข้อจำกัดมากมายที่มีก็เพื่อประคองอาการไม่ให้สงครามนี้มันขยายตัวแอดมินก็พยายามอธิบายมาตลอดนะครับถึงแม้ว่าแอดมินเนี่ยจะไม่เข้าข้างรัสเซียแต่ว่าแอดมินก็พูดตามความเป็นจริงว่ารัสเซียเนี่ยมีข้อได้เปรียบยูเครนเช่นการเป็นสมาชิกถาวรของ UN ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยสงครามเนี่ยมันเป็นแบบนี้ถ้ารัสเซียไม่ใช่สมาชิกถาวรป่านนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยขอมติบุกรัสเซียนี่ไปแล้วยูเครนก็ต้องยอมรับว่าการช่วยเหลือนี่มันมีข้อจำกัดนะครับแอดมินจะอธิบายเพิ่มอีกสักนิดสหรัฐอเมริกาบุกอิรักเนื่องจากอิรักเนี่ยไปบุกคูเวต UN มีมติใช้กำลังนะครับสหรัฐอเมริกาบุกอัฟกานิสถานเพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่ถูกโจมตีก่อนและผู้ก่อการร้ายอยู่ในอัฟกานิสถานนะครับถ้าครั้งนั้นผู้ก่อการร้ายเนี่ยไม่ได้อยู่ในอัฟกานิสถานอยู่ประเทศไหนก็ตามก็จะโดนหมดเพราะถือว่าสหรัฐอเมริกานี่ถูกโจมตีก่อนนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องราวตรงนี้เราจะมามองแค่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยชอบรุกรานคนนั้นคนนี้นี่ไม่ได้ก็ต้องดูเหตุผลไปด้วย แต่กำลังที่สหรัฐอเมริกานี่วางไว้มันมามีปัญหาตอนที่โดนัลด์ทรัมป์นี้ขึ้นมาทำตัดงบลดกำลังถอนทหารจนทำให้รัสเซียนี่แทรกแซงขึ้นมาได้อย่างกรณีของเยอรมันที่หันไปหารัสเซียก็เกิดขึ้นตอนยุคของโดนัลด์ทรัมป์นะครับแน่นอนว่าประชาธิปไตยมีสิทธิ์เลือกผู้นำใหม่ได้คนที่เข้ามาแทนต้องตามแก้นี่คือปัญหาด้านนโยบายซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับแน่นอนว่าทรัมป์เนี่ยก็ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไร และสงครามยูเครนนะครับมันเกิดจากนโยบายต่างประเทศที่ผิดพลาดแอดมินก็เห็นสัญญาณที่ตะวันตกเนี่ยอยากให้ยูเครนเจรจากับรัสเซียนี่มากขึ้นอยากให้ยูเครนยอมด้วยตัวของยูเครนเองแอดมินก็เห็นใจยูเครนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามองจากรูปการแล้วยูเครนเนี่ยต้องทำใจในระดับหนึ่งแอดมินคิดว่าพื้นที่ที่รัสเซียยึดได้อยู่ในตอนนี้มันมากเกินไปต้องรอดูว่ายูเครนเนี่ยจะโต้กลับได้มากแค่ไหนนะครับจริงๆตะวันตกนี้ปล่อยแล้วแต่รัสเซียมาเจ็บเกินคาดสะดุดขาตัวเองมันก็น่าลุ้นให้ยูเครนเนี่ยตีโต้ได้หมดรัสเซียจะโทษใครไม่ได้ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยไม่มีปัญญาเอง